เอาเลยไหม ครับวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับทั้งจากต่างกระทรวงนะครับและจากสถานทูตนะครับผู้แทนองค์กรเอกชนนะครับและมูลนิธิต่างๆในการที่มาร่วมกันในงานวันต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2567 นะครับเป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังของประเทศไทยในการที่ทุกองค์กรทั้งภาครัฐนะครับและภาคประชาสังคมและภาคเอกชนนั้นได้ร่วมมือกันในการที่จะป้องกันและต่อต้านปัญหาการค้ามนุษย์ที่นับวันนั้นจะมีเทคนิคใหม่ๆนะครับและทวีความรุนแรงนะครับผ่านทางสื่อต่างๆซึ่งเหยื่อทั้งหลายนะครับและเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องตามให้ทันถึงเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นนะครับท้ายที่สุดการทำ TIP Report นะครับที่จะส่งให้ในทุกๆปีทุกๆปีจะแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการทำงานร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสายตำรวจนะครับทางส่วนราชการนะครับและองค์กรต่างๆเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในสถานะที่เรียกว่าไม่ตกลงไปต่ำกว่าเดิมนะครับการที่เราจัดงานในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับขอแสดงความยินดีกับองค์กรที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนและรวมถึง บุคคลที่ทำงานในแต่ละพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในแต่ละปีแต่ละปีนั้นเราจะได้เห็นถึงความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นนี้นะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยและอีกหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนนั้นสามารถดำเนินการด้วยกันนะครับภายใต้ การที่เราอยากจะเห็นในภูมิภาคอาเซียนของเรานั้นหลุดนะครับจาก tier 2นะครับสักวันหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปยัง tier 1นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของกระทรวงพมค่ะได้มีการลงพื้นที่ป้องกันการค้ามนุษย์ยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ในส่วนของกระทรวงต่างๆมีการป้องกันการค้ามนุษย์ยังไงบ้าง
ครับเราประสานงานกับทุกหน่วยงานนะครับทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนักสหวิชาชีพนะครับรวมทั้งกฎหมายนะครับเราผลักดันทางด้านกฎหมายในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นพรบคุ้มครองเด็กนะครับและอีกหลายประเด็นในการที่จะอัปเดตและทำให้กฎหมายมีความทันสมัยขึ้นมาในส่วนของพม.นั้นหลักใหญ่ๆจะเป็นการดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากผลการค้ามนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองสิทธิของเด็กตามสนธิสัญญานานาชาติเช่น CRC นะครับรวมถึงการที่ ประสานงานที่จะส่งผู้ได้รับความเสียหายนั้นกลับไปยังประเทศต้นทางหรือส่งต่อไปยังประเทศที่3นะครับส่วนในการป้องกันนะครับและปราบปรามก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปนะครับ
นะคะว่า ปัญหา รูปแบบใหม่ ตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วเรามีวิธีการป้องกัน
ผมคิดว่าการเวลาผ่านไปนะครับ คนที่เป็นมิจฉาชีพก็จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆควบคู่กันไปกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงพี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจถึงกลไกเข้าใจถึงเทคนิคต่างๆรวมทั้งกลโกงต่างๆที่เหล่ามิจฉาชีพทั้งหลายจะมาใช้นะครับซึ่งวันนี้ทางกระทรวงพม.เองก็ได้ประสานงานกับ ภาครัฐนะครับกระทรวงดีและเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะปราบปรามภัยออนไลน์ทั้งหลายนะครับรวมไปถึง call center ด้วยนะครับ Well, I believe that Thailand is actually second to none when it comes to implementation of human trafficking, fighting against this both online and offline. As time goes by, today I think we are seeing increasing number of cases online, which is even more challenging for the authorities in order to make sure that the perpetrators are caught and make sure that we have less and less victims. So it is equally important to make sure that everyone, and I mean everyone, child, children, older people, or even anyone, to realize the extent how far technology can go, how much damage technology can do. So therefore, we would like to, well, cooperate with all our neighboring countries as well as the ASEAN nation to make sure that our region of the world is free from human trafficking, both online and offline. Thank you.
ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงสถานการณ์ คาดหวังว่าเรา
ก็คาดหวังว่า worst case scenario คือเราจะไม่แย่ลงไปกว่าเก่า best case scenario ก็คือจะได้ขึ้น tier 1แต่ว่าการที่จะขึ้น tier 1นั้นนะครับก็คงต้อง ประสานงานกับหลายหน่วยงานนะครับผมได้ลองให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจขอคำปรึกษาจากสหรัฐอเมริกานะครับถึงแนวทางหรือว่าคำแนะนำหรือนโยบายนะครับใดๆที่ทำให้ประเทศสหรัฐนั้นไม่มีการค้ามนุษย์นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องหรือว่าแนวทางดำเนินการอย่างที่สหรัฐอเมริกาทำนะครับเราจะได้นำมาแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะได้สักวันหนึ่งเราจะได้ขึ้น tier 1เสียทีนะครับ โอเคครับขอบคุณ
ของตัวนี้ว่า อัยการร่วมด้วย
โอเคครับ